ค่ะสวัสดีพี่ๆนะคะ ทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ด้วยนะคะพี่ๆสำหรับเมื่อวานท่านใดที่มาติดตามน้องแอดยินดีด้วยนะคะ เม็ดเดียวแตกนะคะ เมื่อวานนี้ก็ในกลุ่มนี่เฮกระจายเลยนะคะพี่ๆก็ยินดีกับทุกท่านนะคะ ในหน้าช่องก็ 3 ตัวแตกเช่นกันนะคะ แต่ในกลุ่มนะคะน้องแอดจะเจาะให้ เม็ดเดียวนะคะพี่ๆเม็ดเดียวแล้วก็เจาะให้น้อยหางนะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มฟรีก็สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ID Line ON นะคะ977211 ON 977นะคะ21 สนใจสามารถเพิ่มเพื่อนมาได้นะคะพี่ๆอยากได้ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ สำหรับเมื่อวานเด่น 4 1 3 วิ่งรุดที่ 4 มาเด้งๆนะคะ สำหรับแนวทางที่เจาะเข้าเมื่อวานนะคะ พี่ๆเข้าไปในรอบปกตินะคะ เลขบนนะคะเข้าไปที่ 3113 3113น้องแอดเน้นให้เลยนะคะพี่ๆก็เด่นมาคู่กันนะคะ เน้นไปที่ 31 ก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนรอบอื่นนะคะพี่ๆรอบอื่นมาแค่วิ่งลูด4นะคะ เข้าที่ 48 นะคะพี่ๆ ท่านใดที่ นำไปเป็นแนวทางเนาะวิ่งลูดที่ 4 ก็ยินดีด้วยนะคะ 48 เนี่ยดูพี่ๆให้อยู่ในชุดกันอีกแล้วนะคะพี่ๆขออภัยเนาะ เมื่อวานนี้ก็น่าจะเข้าชุดกันนะคะ ของวันนี้ก็ยังมาชุดกันอีกเนาะเสียดายมากๆเลยนะคะพี่ๆส่วน VIP นะคะพี่ๆดู เข้า 61 อีกแล้ว 61 ก็ชุดกันนะคะพี่ๆ เสียดายนะคะ ให้ชุดกันไม่ออกมาออกชุดเน้น ให้ชุดเน้นไม่ออกมาออกชุดกันนะคะพี่ดู หวยแต่ละรอบนะคะ ก็ 61 กับ 48 เข้าเป็นรอบ ตัวกันนะคะพี่ 3 ตัวแตกนะคะ 341 341เนาะท่านใดที่นำไปเสี่ยงโชคนะคะพี่ๆแต่ตัวเน้นไม่เข้านะคะ เน้น 31 เน้น 41 เข้านะคะ แต่ไอ้3นี่ไม่ได้นะคะพี่ไม่มาเนาะ ก็เดี๋ยวมาตามต่อนะคะพี่ๆ3ตัวแตกไปแล้วนะคะ เกือบ3ตัวแตกนะคะพี่ๆก็เดี๋ยวมาตามต่อเลยนะคะ ของวันนี้ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากคำเตือนนะคะ เช่นเคยแนวทางตัวเลข ได้มาจากสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เดี๋ยวมาตามต่อเลยนะคะ พี่ๆวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะคะพี่ๆวันนี้ได้เด่นที่3 3 กับ 7 นะคะ 3 กับ 7 3 กับ 7 แล้วก็ 4 นะคะพี่ๆวิ่งรูด 3 นะคะ เน้นไปที่ 37 34 37 34 30 แล้วก็ 7 70 นะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ให้ชุดกันออกทั้งสองคู่เนาะ กันไปที่ 3 39 นะคะพี่ๆแล้วก็ 74 นะคะ 3 ตัววันนี้น้องแอดให้ไปก็จะเป็น 4 3 7 นะคะ ท่านใดชอบนะคะ ตามนี้ได้เลยเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ